รถแทรกเตอร์ John Deere ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมพลังและเทคโนโลยีล้ำยุคจากอเมริกา ที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกการเกษตรของไทยให้ก้าวไปอีกขั้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถแทรกเตอร์สีเขียวสุดเท่ที่ไม่ใช่แค่สวยแต่เต็มไปด้วยสมรรถนะระดับตำนานจากแบรนด์ John Deere ที่ทั่วโลกรู้จักกันดีในฐานะผู้นำด้านเครื่องจักรกลการเกษตรระดับโลก สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ John Deere ได้พัฒนาระบบทั้งหมดใหม่เกือบทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ความสะดวกสบายในการขับขี่รวมไปถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะที่เข้ามาช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น และแม่นยำกว่าที่เคยเห็นมาก่อน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถมาในโทนสีเขียวเข้มเงางาม สัญลักษณ์กวางกระโดดสีทองติดอยู่ด้านหน้าและด้านข้างอย่างโดดเด่น ตัวถังใช้วัสดุโลหะผสมที่แข็งแรงและน้ำหนักเบา ทำให้รถมีความทนทานสูงในทุกสภาพการใช้งาน หากมองจากด้านหน้าจะเห็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟเลดแบบ Daylight ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกช่วงเวลา รวมถึงกันชนและโครงสร้างที่ออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ด้านข้างติดตั้งบันไดขึ้นลงแบบกันลื่น พร้อมมือจับที่มั่นคงเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ล้อขนาดใหญ่พร้อมยางคุณภาพสูงจาก John Deere ที่ให้แรงยึดเกาะได้ยอดเยี่ยมทั้งในพื้นที่แห้งและเปียก เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดา John Deere สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หก สูบขนาด หกจุดแปด ลิตรให้กำลังมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่พร้อมลุยได้ทุกพื้นที่ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ PowerShift ยี่สิบสี่ Speed ช่วยให้ผู้ขับสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว รองรับการทำงานหนักในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการไถนาพรวนดินหรือขนพืชผลก็ทำได้อย่างสบาย นอกจากนี้ John Deere ยังใส่ใจในเรื่องความประหยัดน้ำมันและสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบ Smart Fuel Efficiency ที่ช่วยควบคุมการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดการปล่อยควันดำและช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ในส่วนของห้องโดยสารนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ ภายในออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์โมเดิร์น คอนโซลควบคุมแบบดิจิทัลครบครัน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส Auto Steer และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เบาะนั่งแบบออร์โธปิดิกปรับได้หลายระดับ พร้อมระบบกันสะเทือนในตัวทำให้ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้หลายชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติและเสียงรบกวนในห้องโดยสารที่ลดลงกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ John Deere สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Precision Ag หรือเกษตรแม่นยำสูง ที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถวางแผนการทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตได้อย่างง่ายดาย เช่นการกำหนดพื้นที่ทำงานการวัดประสิทธิภาพขององค์การไถหรือแม้แต่การบันทึกข้อมูลการปลูกพืชในแต่ละแปลง ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์ของ John Deere ได้แบบเรียลไทม์ ระบบการสะเทือนของรถถูกออกแบบใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระ และยังมีระบบเบรกไฮดรอลิกที่ตอบสนองไว ปลอดภัยในทุกสถานการณ์ด้านหลังติดตั้งเพลาส่งกำลังแบบ พี ที โอ ที่สามารถปรับรอบการหมุนได้ตามชนิดของเครื่องมือที่ต่อพ่วง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไถเครื่องปลูกหรือเครื่องเก็บเกี่ยว สำหรับใครที่กังวลเรื่องการดูแลบำรุงรักษา John Deere สองพันยี่สิบหก ก็มีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านหน้าจอ หากถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือตรวจเช็คชิ้นส่วนสำคัญช่วยให้เกษตรกรดูแลรถได้ง่ายขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีระดับโลกที่ได้ถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน และแน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของแบรนด์ John Deere จะรู้ดีว่าความเขียวนี้ไม่ใช่แค่สี แต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งพลังและความมั่นใจ ที่อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วโลกมาหลายสิบปี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่พิสูจน์ว่า John Deere ยังคงเป็นผู้นำที่แท้จริงในวงการรถแทรกเตอร์ระดับโลก หากเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ๆทั้งจากคูโบต้า มิตซูบิชิ ยานมาและอีกหลายแบรนด์ที่จะนำมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ